ครับในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนปราบปรามสถานีตำรวจภูธรตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับก็ได้ร่วมกับนายอุดมสุวรรณคณะผู้ใหญ่บ้านนาจอมเทียนหมู่ที่หนึ่งนะครับนำกำลังกันเข้าจับกุมตัวนางสาวกิ๊ฟนะครับซึ่งสืบทราบว่ามีความพัวพันกับยาเสพติดนะครับและมีเพื่อนร่วมขบวนการโดยใช้พื้นที่ของเพิงพักแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่เป็นที่มั่วสุมเสพยาเสพติดนะครับในเบื้องต้นทางเจ้าที่ก็ได้นำกำลังลงพื้นที่นะครับหลังสืบทราบว่าทั้งหมดนั้นยังอยู่รวมตัวกันอยู่บริเวณเพิงพักแห่งนี้นะครับ ซึ่งคาราเป้าหมายวิ่งหนีมานี่นะฮะนี่นะฮะอยู่ในน้ำนะครับ อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ ขึ้นมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมีอาวุธมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 
ดูก่อนดูก่อน ทิ้งยาไปยัง ทิ้งยาไปยัง เอาไปเลย
ไม่มีครับ ผมจะมาเอางาน
ฮะ
ผมจะมาต่อชื่องานครับ
อ่าลากมันขึ้นมาไอ้บอยจับดูเอวก่อนตรวจดูที่เอวก่อน ตรวจดูให้หมดดึงดึงกระจกออกมา มีของโยนออกมา
ยาอยู่ไหนยาอยู่ไหนหนุ่ม
ไม่มีครับ
ขึ้นมา
พี่ลองอาวุธ
ถอดมึงถอดถอดเสื้อไอ้บอยถอดเสื้อ
บอยชูมือขึ้น ชูมือขึ้น เราเสพยาไหมบอย บอยเสพยาไหม
ผมไม่ใช่บอยครับ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชนครับ
ชน
อ่าชื่อชน เสพยาไหมครับ
มาแล้ว มาเอาอะไรมาเอาอะไร
ซื้องานครับ
ซื้องานที่ใคร ที่ใคร
ที่เขาครับ
ฮะ
คุณคุณกันแล้วครับ
ชื่ออะไร เขาชื่ออะไร เขาชื่ออะไร
พี่เบนซ์ครับ
เบนอ่าเอางานที่เบนเท่าไหร่
สองร้อยครับ
สองร้อย
ร้อยบาท
อ่า
มาเอางานนี่งานอะไรยาอะไร
ยายครับ
ยานะ
ครับผม
โอเค
ครับ
การรอซื้อนะ
อ่าส่วนนี้
อ่า
นิดนึง
เขาเราไม่ได้ว่าพี่เกี่ยวข้องอะไรนะครับโอเคน้องยาเสพติดอยู่ไหนครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ค่อยๆใจเย็น
ยาเสพติดน้องเอามาเท่าไหร่อย่าเพิ่งเอามาเท่าไหร่ครับ
อันนี้หนูซื้อมาเล่น
ซื้อมาเล่นเท่าไหร่ครับไหนหยิบออกมาดูดิลูก เท่าไหร่ลูก
บอกเขาเลยบอกเขาเลยไอ
ประมาณ
ชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งเท่ากับหนึ่ง จี ใช่ไหม
แล้วหนูแล้วหนูขี่รถเข้ามาข้างในที่เขาทำไมลูกรู้จักกันหรือเปล่า
หนูเอาหมามาฝากเขาเลี้ยงไว้ค่ะ
อ๋ออยู่ที่นี่เหรอ
เปล่าหนูว่าหมามาฝากไว้
บ้านหลังนี้เหรอ
ไม่รู้
รู้จักน้องผู้หญิงไหม
ผมไม่รู้จักครับ
อ่าโอเคยืนยันนะ
อ่า
ผมคนเดียว
อ่า
โอเคโอเค
คนไหนหลานคนไหนหลานพี่
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตรวจตรวจเนี่ยนะรู้จักกันไหมหนู
ที่ไหนคะ
ผู้ชายนะรู้จักกันไหม
หนูมาฝากเขาไว้ให้รู้จักหมา
บ้านใครอะครับบ้านใครหรอ
บ้าน
ที่ผม
ไม่ไม่เข้าใจผมเข้าใจเขามาฝากใครอันนี้คือนะครับโอเคนะ
ชี้รูปรถหน่อย ชี้รูปรถแล้วก็ชี้ ชี้นั่งนั่งชี้หน่อยลูกนั่งชี้หน่อยว่าหนูอยู่ตรงนี้ กล้อมรถ
พี่พี่ช่วยช่วยวิทยุบอกสารวัตรไม่ต้องเข้ามาให้รอปากซอยเถอะถนนเข้ามาลำบากเมื่อกี้รถผมโดนขูดไปทีละ ชี้ไว้ลูกมาคนเดียวเหรอหนู
ค่ะหนูมาดูหมา
ถามว่าเรามาพื้นที่เราพบผู้จำหน่ายละนะผู้จำหน่ายผู้ค้าผู้ขายละตอนนี้เราเป็นผู้เสพ
คืออย่างนี้พี่เป็นญาติเนาะ พี่ฟังพร้อมๆกันนะพี่
นะ
น้องผู้หญิงเนี่ยเป็นแฟนกัน
อืม
อ่า
พี่แชทคุยล่อซื้อน้อง
อ่า
จริงๆน้องก็ต้องไปส่งยากับแฟนน้อง
อืม
นะครับเอางี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไปเสพไปไม่เป็นไรพี่ รู้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมล่อซื้อยาจากผู้หญิงคนนี้ นะครับแล้วผู้ชายคนนั้นก็มาเอายาที่นี่
ผู้ชายคนนั้นหนูไม่รู้จักจริง
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแต่ว่าน้องมียาถูกไหม น้องขายไม่ขายไม่รู้
มีไหมลูก มีไหม
แต่ยาไอซ์ที่น้องมีน่ะ
ค่ะ
ถือว่าครอบครองเพื่อจำหน่ายและปริมาณนะนะ นะครับส่วนคนนี้จะเป็นแฟนไม่เป็นแฟนไม่สำคัญละน้องเสพถูกต้องไหมครับโอเค
เราเป็นเศษไปไม่เป็นไร
นะลูกผู้ชายยอมรับสิ
ก็คืออันนี้ชัดเจนกันเนาะก็ให้ให้พี่รู้กันว่าเออเราไม่ได้กลั่นแกล้งใครหรือไม่ได้ยัดยา
นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมผมไปไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใครเนาะ
อ่า
โอเค